สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หมิวมาแกะอะไรคะนี
โปร่เจกต์กระเป๋าใหม่
กระเป๋าสะพายใบใหม่นะคะ ที่แม่ให้พี่หมิวนั่นเอง จะเป็นยี่ห้อของ
ใช่ Moss
Mossdoom นะคะ
Room
ซึ่งเขาก็มีหลายทรงหลายรุ่นให้เลือกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้ที่พี่หมิวได้มาจะเป็นยังไง
มาดูกันเลย
อันนี้เขามีจริงๆเขาแพ็คมาดีมากนะ อันนี้แม่แกะออกมาใส่ถุงผ้าแล้วนะคะเขาจะมีการ์ดมาให้แบบนี้เลย
ใช่ นี่ เพิ่งเคยเห็นแบบนี้ ดูได้ไหม
ได้
นี่ อ๋อ เป็นแบบไอ้นี่
ใช่แล้วเขาก็จะมีรุ่นกระเป๋านะคะ
เป็นออเดอร์
ให้เรา
อ๋อ แต่อันนี้ไม่ใช่รุ่นพี่หมิวนะ
ใช่ อันนี้เขาแนะนำไง
ใช่ไหม
เป็นรุ่นอื่นๆที่ เราสามารถไปเลือกสั่งซื้อได้นะคะ
เรามาดูกันว่าอันนี้คือรุ่นอะไรนะคะ พี่หมิวแอบเห็นแล้วแหละ
โอเค
แต่ว่ามันลุ้นกัน
เขามีถุงผ้ามาให้แบบนี้ด้วย แผ่นแทนแท
รู้แล้ว
น อุ้ยอันนี้มันเป็นทรงแบบกว้างมากนะพี่หมิวชู นี่นะคะ จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ
มีโบรด้วย
อันนี้มีโบด้วยอะ เป็นแบบว่าตกแต่งอะ
นี่ เอาลงมากัน
ตะมุตะมีมาก ดูดีไซน์แบบหรูด้วยนะ
แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นแบรนด์ของเขานะคะ
โลโก้ แบรนด์ใช่
อะไหล่
มีสายไหม
อะไหล่เป็นสีทองทั้งหมดเลย
อะไรทองนะคะแล้วก็สามารถน่าจะห้อยได้สะพาย
ใช่ ไหนดูซิปดิ ตัวซิปเขาแต้มเป็นโลโก้ด้วยใช่ไหม
นี่ นี่อ๋อ นี่ไง
เป็นแบรนด์ นี่นะคะเขาปั๊มด้วยนะ
Moss Room ใช่
โอเค มาเปิดดูด้านในกัน
ว้าย
กว้างมาก เขามีอะไรมาให้เนี่ย
มีสายยาว
สายสะพายนะคะเส้นยาว
หรือจะถือแบบนี้ก็ได้ ได้ไหม
ด้านในมีช่องใส่อะไรมั่งลูก
มันช่องเดียวหรือว่าช่องไหนเรามาดูกันนะคะ
มันจะมีช่องใส่ปะ
อ๋อ นี่ไง มีช่องแยกหนึ่งช่องเห็นไหม
ใช่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งล่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นซิป
มีซิป น่ารักมากเลย
เฮ้ย แม่แอบเห็นเขามีเป็น
มีโลโก้อีกรอบหนึ่ง
แบรนด์โลโก้นะคะ ของเขาอยู่ตรงนี้
ใช่ แล้วก็ข้างในมีอะไร
อุ้ยหนังดีมากเลยอะ หนังนิ่มมาก
อันนี้เป็น เป็นอันนี้นะคะ
จริงๆอะเขาห้อยมานั่นแหละ แต่แม่แกะออกใช่เพราะว่าแม่เช็คของก่อนตอนแรกที่ได้รับ
แต่แม่ดึงออกใช่ไหม แม่ตรวจ แล้วก็มีการชื้นนะคะ
โอเค ไหนลองมาใส่สายสะพายให้ดูกัน เราดึงออกมาเลย
อ๋อ
สายสะพายสามารถปรับสั้นยาวได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ปรับตรงนี้
ก็จะเป็นสามารถปรับตรงนี้ได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากถือก็ ใส่ได้เลย
สะพาย
มันก็จะล็อกเข้ากับตัวล็อกตรงนี้ให้ แบบนี้เลย
ไม่อยู่หันมาก่อน
ปึ๊บ อ่ะ อีกฝั่งนึงค่ะ อันนี้สามารถแบบใส่ของได้เยอะมาก
เอาไปเที่ยว
คือใบเล็กก็จริงแต่ทรงเขาจะจุของได้เยอะมากๆนะคะ ตัวนี้ ใส่มือถืออันใหญ่ได้อะ แล้วก็เครื่องสำอางได้กระเป๋าสะพายใบ
ใช่
เอ้ย กระเป๋าสตางค์ใบเล็กได้ด้วย นี่นะจ๊ะ แล้วก็นอกจากสีนี้ สีที่พี่หมิว พี่หมิวเลือกจะเป็นสี สีฟ้า
กระบะ
ฟ้าคราม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็จะไม่สว่างเกินไป แล้วก็ไม่มืดเกินไปนะคะ มันจะออกฟ้าเทาๆเนาะ
นิ่มมากเลยนะ
ใช่ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ นอกจากสีนี้ก็มีสีอื่นด้วย ลองสะพายดูสิ ยังไม่ได้สะพายเลย
ต้องลุกไหม
<laughs> แล้วแต่ <laughs> ได้หมด นี่มันสะพายออกมาเป็นไง ได้กระเป๋าใบใหม่
ส่งผิว
นี่จ้า กระเป๋าฟรีนะคะ
ก็ของพี่จากแม่
กระเป๋าฟรีจากแม่ โอเคค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ Mossdoom นะคะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะจ๊ะ